มาต่อกันที่กติกา Beyblade ลีกในเรื่องการนับคะแนนและการฟาวล์มีทั้งฟาวล์เดี่ยวและฟาวล์ร่วมนะครับ Spin Finish คือหยุดหมุน หนึ่งคะแนน Over Finish ลงหลุมฝั่งซ้ายและฝั่งขวา สองคะแนน Extreme Finish ตรงกลาง สามคะแนน Burst Finish ชิ้นส่วนหลุด สองคะแนน และในกรณีการฟาวล์นะครับ ฟาวล์สองครั้งจะเสียหนึ่งคะแนน ในการฟาวล์จะมีทั้งฟาวล์เดี่ยว ฟาวล์เดี่ยวคือเราชนเราไปชูตนะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาปุ๊บเนี่ยเขาอยู่ฝั่ง X side แต่ฝั่ง B side เราไปชนเขา อันนี้คือฟาวล์ครั้งที่หนึ่งกรรมการตักเตือนห้ามมีครั้งที่สองแต่ครั้งที่สองเราไปโดนเขาปุ๊บอ่ะนี่คือฟาวล์ฟาวล์เดียวเสียหนึ่งคะแนนครับผม แล้วก็โดยการหลังจากฟาวล์ทั้งสองคะแนนก็จะเปลี่ยนเบเบดเป็นลูกถัดไปลำดับที่หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเป็นลูกที่สองนะครับ คราวนี้ในกรณีฟาวล์ร่วมฟาวล์ร่วมคือชูตลงชนกลางอากาศ air hit ครั้งที่หนึ่งฟาวล์ร่วมฟาวล์หนึ่งพร้อมกัน ครั้งที่สองปุ๊บ air hit กลางอากาศฟาวล์ร่วมเหมือนกันเปลี่ยนเบเบดเป็นลูกต่อไป ก็มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ ถ้าสงสัยเกี่ยวกับอะไรพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม